มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชอาร์เซนอลอกหักรับซัมเมอร์ 2021 เมื่อนักเตะซึ่งหลงรักอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดให้สัมภาษณ์แบบตัดบัวไม่เหลือใย บอกความสัมพันธ์กับปืนใหญ่แค่ชั่วคราวแต่ที่เรอัลมาดริดคือค้างคืนตลอดไป โอเดการ์ดถูกเดอะกันเนอร์ยืมตัวใช้งานครึ่งหลังฤดูกาล 2020-2021 ลงสนามไป 20 นัดทุกรายการทำไป 2 ประตู 2 แอสซิสต์สร้างความประทับใจให้กับอาร์เตต้าจนหวังจะได้โอกาสยืมมาร่วมทัพตลอดซีซั่นหน้า อย่างไรก็ตามอาร์เตต้ากลับฝันสลายเมื่อเกิดการเปลี่ยนเทรนเนอร์ในถิ่นซานติอาโกบาร์นาบิวจากซีดานเป็นคาร์โล อันเชลอตติ และทางต้นสังกัดแจ้งแก่แข้งนอร์เวย์ว่าถูกบรรจุในแผนงานฤดูกาลหน้า เรอัลมาดริดแสดงความชัดเจนว่าพวกเขาต้องการผมกลับไปจากนี้ก็แค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่จะมีกำหนดการนัดหมายซ้อมอีกครั้ง แน่นอนว่าถึงที่สุดแล้วมันก็คือความฝันของผมเสมอมาที่จะเล่นที่เบอร์นาบิว ถึงตอนนี้ผมก็เป็นสมบัติของสโมสรได้ 6 ปีแล้ว การรับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่คือเป้าหมายผมเสมอมา ต้องการลงเตะ ผมก็ย้ำไปหลายหนแล้วว่าการฟาดแข้งแบบเข้มข้นคือสิ่งสำคัญที่สุด นั่นเท่ากับว่าเดอะกันเนอร์พลาดทั้งโอเดการ์ดและเอมี่บูเอนเดีย 2 เป้าหมายหลักส่งผลต้องมองเป้าหมายรองอย่างนาบิลเฟคีของเรอัลเบติสหรือฮุเซมอาอูอาของโอลิมปิกลียงแทน มาร์ตินโอเดการ์ดจะเดินทางกลับมารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับเรอัลมาดริดที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมนี้ โอเดการ์ดมิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์ยืนยันว่าเขาจะกลับมารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับเรอัลมาดริดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้หลังสิ้นสุดสัญญายืมตัวกับอาร์เซนอลจากการเปิดเผยของ TV2 สถานีโทรทัศน์ของนอร์เวย์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เรอัลมาดริดปล่อยโอเดการ์ดย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้ว แม้ทีมไอ้ปืนใหญ่จะพยายามเซ็นสัญญาถาวรกับโอเดการ์ดก็ตาม แต่ราชันชุดขาวไม่ต้องการปล่อยนักเตะออกจากสังกัด และโอเดการ์ดก็เตรียมจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของคาร์โล อันเชลอตติที่เข้ามารับตำแหน่งเทรนเนอร์ต่อจากซีดานที่จะเริ่มต้นเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมนี้ สถานะของผมคือเป็นนักเตะเรอัลมาดริดและผมจะกลับมาและเริ่มต้นที่นั่นภายใน 1 สัปดาห์ครึ่ง เรอัลมาดริดชัดเจนว่าพวกเขาต้องการผมกลับคืนไป ดังนั้นถึงเวลาที่ผมจะต้องไปที่นั่นเพื่อเริ่มการฝึกซ้อมอีกครั้ง มิดฟิลด์วัย 22 ปียังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเขายังไม่ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับอันเชลอตติ ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของทีมราชันชุดขาวในซัมเมอร์นี้ มันยังไม่มีการพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวแต่ผมคุยกับสโมสรมาแล้วและได้พูดคุยอย่างใกล้ชิด ดังนั้นผมจึงรู้สึกว่าพวกเขามีภาพรวมที่ดี โอเดการ์ดยังเน้นย้ำว่าความฝันของเขาคือการลงหลักปักฐานกับเรอัลมาดริด แม้จะถูกปล่อยไปเล่นให้กับหลายสโมสรด้วยสัญญายืมตัวทั้งฮีเรนวีน วินเทส เลอัลโซเซดัดและอาร์เซนอลนับตั้งแต่ย้ายมาจากสตอมกาเซตในปี 2015 ก็ตาม แน่นอนมันเป็นความฝันเสมอที่จะได้เล่นที่นั่นผมอยู่กับสโมสรมานานกว่า 6 ปีแล้วและนั่นคือเป้าหมายเสมอมา มิดฟิลด์ชาวนอร์เวเจียนกล่าว อาร์เซนอลทีมดังจากอังกฤษเตรียมแผนล่าตัวฟิลิเป้คูตินโญ่อดีตกองกลางลิเวอร์พูลมาปั้นเกมหลังมาตินโอเดการ์ดส่อแววเล่นให้กับมาดริดต่อไป สำนักข่าว The Express รายงานว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลผุดแผนที่จะคว้าฟิลิเป้คูตินโญ่มาเป็นเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของทีม โดยรายงานระบุว่าทีมดังแห่งกรุงลอนดอนจำเป็นจะต้องหาตัวปั้นเกมคนใหม่ หลังจากที่มาตินโอเดการ์ดกองกลางชาวนอร์เวย์ที่ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดจะกลับไปเล่นให้กับสโมสรเก่าของเขาแทน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อาร์เซนอลต้องการคว้าตัวเพลย์เมเกอร์รายใหม่มาร่วมทีมโดยมีชื่อของนักเตะ 4 คนที่เป็นเป้าหมายประกอบไปด้วยฟิลิเป้คูตินโญ่เจมส์เมดิสัน ฮุเซมมาอูอาและนาบิลเฟคี ฟุตบอลดอทลอนดอนสื่อท้องถิ่นรายงานว่าอาร์เซนอลพร้อมปล่อยวิลเลียมซาลิบาออกจากทีมหากได้ตัวเบนไวท์จากไบรตัน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าไอ้ปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อกองหลังทีมชาติอังกฤษแต่ถูกปฏิเสธไปแล้วซึ่งรายงานเผยว่ามิเกลอาร์เตต้าพร้อมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ที่ 45 ล้านปอนด์ ที่ผ่านมาซาลิบายังไม่เคยลงเล่นในกับทีมชุดใหญ่ของทีมและถูกปล่อยให้กับนีซยืมตัวใช้งาน โดยก่อนหน้านี้ทางอาร์เตต้าเผยว่าพร้อมให้โอกาสเจ้าตัวกลับมาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นและจะดูผลงานอีกครั้งว่าจะให้อยู่ในทีมสำหรับซีซั่นหน้าหรือไม่ อย่างไรก็ตามสื่อของลอนดอนรายงานว่าหากอาร์เซนอลสามารถคว้าตัวเบนไวท์มาร่วมทีมได้ ก็พร้อมที่จะปล่อยซาลิบาออกจากทีมไปโดยครั้งนี้น่าจะเป็นการขายเข้าออกไปมากกว่าปล่อยยืมตัว